ละครสั้นเรื่อง โมเดลจอมขี้เกียจ ไปรับชมกันเลย <sighs> เดี๋ยวทำกับข้าวให้โมเดลดีกว่า กริ๊งกริ๊งกริ๊ง เอ๊ะนี่กี่โมงแล้ววาย8 โมงแล้ว โมเดลอยู่ไหนเนี่ย ตื่นหรือยังล่ะ ไปดูที่ห้องน้ำหน่อย ห้องน้ำก็ไม่ได้อยู่ ห้องนอนแน่ โมเดล เปิดไปเลยแล้วกัน นั่นไง ยังไม่ตื่นเลย ตื่นได้แล้วนะโมเดลนี่มันสายแล้วมานี่เลยโมเดล แต่หนูยังอยากนอนต่ออยู่เลยอะแม่ วันนี้วันเสาร์นะแม่ ถึงจะเป็นวันเสาร์ก็ตาม แต่ เราอะ ต้องตื่นเช้าไว้ก่อน เพราะว่าเราต้องมีหลายอย่าง นู่นอย่างนี่อย่างนั่นต้องทำอีกตั้งเยอะ ไปอาบน้ำและเตรียมกินข้าวเดี๋ยวนี้เลย ไปอาบน้ำเลย เฮ้ย ไม่ไหวอ่ะ ง่วงจังเลย เมื่อคืนเล่นเกมดึกไปหน่อยอ่ะ อ๋อไปอาบน้ำดีกว่าหลับในห้องน้ำไปเลย อย่าลืมล็อกประตูด้วยนะ เดี๋ยวแม่เข้ามาเรียบร้อย นอนในห้องน้ำนี่แหละสบายที่สุดแถมเย็นด้วย นั่งนอนนี่แหละสบายดี นี่ก็นานแล้วนะทำไมโมเดลยังไม่ออกมาอีกเนี่ย นานมากแล้ว แถมยังล็อกห้องอีก อ๋อ ห้องน้ำเรามีหน้าต่างอยู่ แอบดูหน่อยว่านางทำอะไร ตรงนี้ตรงนี้ มองเห็นไหมเนี่ย เห็นแล้ว นางกำลังนั่งน้ำอยู่นั่งอาบน้ำอยู่ เราจะเปิดประตูยังไงล่ะเนี่ย บ้านเราก็อยู่เกือบ10 ปีแล้วสิ ยังไม่รู้เกี่ยวกับการล็อกประตูเลย เห็นเขาเนี่ยเอาในหนังอะ ที่เป็นประแจอะ เข็มอะไรสักอย่างมาไขประตู แล้วกุกกุกไปดู กุกกุกกุก ได้ไหม อุ๊ยได้ด้วย เข้ามาได้แล้ว <laughs> จ๊ะเอโมเดล แม่มาได้ไง หนูล็อกห้องไม่ใช่หรอแม่ <laughs> ก็แม่ฉลาด แม่เห็นในหนังเขาอะเอาประแจมาไขประตูแล้วเปิดได้ แม่ก็เลยลองใช้ โอ้ย ไหนอาบน้ำถูสบู่ยัง ถูแล้วค่ะ ไปกินข้าวค่ะเดินตามมาด้วยนะแม่ไปเตรียมกับข้าวแป๊บ เรียบร้อย มากินข้าว ขี้เกียจจังเลยวันนี้ไม่อยากออกไปไหนเลย รู้สึกแบบ ไม่อยากเดินเองอ่ะขี้เกียจ แม่ค่ะหยิบช้อนส้อมให้หน่อยได้ไหมคะ เดินไปหยิบเองสิจ๊ะเอาก็หนูขี้เกียจอะค่ะ ไปหยิบเองเลยไม่ขี้เกียจอะ เฮ้ยเกลียดเลยขนาดนี้ กินแล้ว ก็อร่อยดีนะเนี่ย เดี๋ยวโมเดล ออกไป ซื้อของไปตลาดกับแม่หน่อยได้ไหม ไม่เอาอ่ะแม่หนูขี้เกียจอ่ะไม่อยากไปขี้เกียจ เฮ้ยก็ได้ ขี้เกียจไปทุกเรื่องเลยนะโมเดล ว่าคนเรามันขี้เกียจกันได้นี่ เมื่อคืนนอนตั้ง ตีหนึ่ง ได้นอนแค่7 ชั่วโมง อิ่มแล้วค่ะแม่ ไปตลาดกับแม่เดี๋ยวหนูอยู่ในห้องนี่แหละค่ะ จ้ะ แม่ไปตลาดก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่ซื้อของมาฝาก เฮ้ยทำไมลูกเราขี้เกียจอย่างนี้ ขี้เกียจทุกเรื่อง แม้เวลาตัวเองหยิบอะไร ได้ช่วยเหลือตัวเองก็ได้แต่ขี้เกียจ เบื่อจริงๆเลย อย่าอยู่แต่ห้องขี้เกียจออกไปไหนอ่ะ งั้นอยู่แต่ห้องดีกว่า เปิดแอร์เย็นๆดีกว่า ติด เอาเบอร์15ไปเลย เรียบร้อยโอ้หนาว อ๋อ แม่ไม่อยู่ เอา iPad มาเล่นดีกว่า กำลังเสียบสายชาร์จอยู่ด้วย ชาร์จไปเล่นไปดีกว่า แบตจะได้ชาร์จอยู่จะได้ไม่ลด และอีกอย่างก็ได้เล่นด้วย เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนได้ แบบเล่นได้แค่แป๊บเดียวเองอะแป๊บแป๊บ10 โมงแล้วว่า ต้องกินข้าวเที่ยงอีกแล้วเหรอเนี่ย ไปหาอะไรกินดีกว่า หาขนมกินดีกว่า ตูม ตูม เฮ้ยแม่ยิ่งบอกอยู่ว่าห้ามชาร์จไปเล่นไปอ่ะ แต่ดีนะ หน้าเรายังแบบล้างออกได้ และอีกอย่างโทรศัพท์เรายังไม่เป็นอะไรมาก และที่สำคัญเลย ไฟไม่ไหม้บ้านนะเพราะว่าเฟอร์นิเจอร์บ้านเราเยอะมาก คนเดียวคงไม่ไหวอ่ะ ทีหลังฉันจะไม่ชาร์จไปเล่นไปละ ไปล้างหน้าก่อน แป๊บๆก็10 โมงเร็วเหมือนกันนะเนี่ย ไปหาขนมกินในห้องดีกว่า ไป20 นาทีผ่านไป งำงำ ดูทีวีต่อดีกว่า อร่อย กินน้ำ ชื่นใจ ดูต่อ Transformer ภาคนี้ สนุกสนุก เดี๋ยวค่อยเก็บก็ได้ เพราะว่าเรากินยังไม่เสร็จเลย ถุงขนมเนี่ยก็ได้มาจากญี่ปุ่นเป็นถุงเป็นขนมถั่วลันเตา ยิ่งชอบมากเลยน้ำเขียวเนี่ย เดี๋ยวกินให้ดูอีกที อย่างอร่อยเลย แม่คงยังไม่กลับมาตอนนี้หรอกมั้ง เฮ้ยซื้อของข้าวเที่ยงเสร็จเรียบร้อย กลับบ้านเลยดีกว่า เป็นไงบ้าง คงทำความสะอาดบ้านเรียบร้อยนะ เพราะลูกเราเคยเป็นเด็กดี ทำความสะอาดบ้านเรียบร้อย โอ้แม่กลับมาแล้วปิดม่านก่อนโอ้ย เกือบไปแล้วล่ะถ้าเรายังไม่สังเกตนะ เดี๋ยว ล็อกประตูก่อนไม่งั้นเดี๋ยว แบบรีบเข้ามาแล้วมาเห็นห้องเรา เราจะได้เสียเวลากับการไขประตูมากขึ้นเรียบร้อยและล็อกห้องเราด้วยแม่คงไม่มีเหรียญพกพานะหรือว่าเข็มอะ ห้องเราต้องใช้กุญแจเท่านั้น <laughs> ฮ่าฮ่า แล้วเราก็อยู่ได้อีกนาน สบายเลยแหละ เอ๊ะเมื่อกี้โมเดลยังเปิดม่านอยู่เลย ปิดทำไมล่ะ ล็อกอีกแล้ว กุญแจหายไปไหนอะ กุญแจอยู่ไหนนะ อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว ดอกไหนแล้วเนี่ย น่าจะดอกเนี้ย โอ้ย อีกอันนึงอีกแล้วเนี่ย ทำไมฉันต้องใช้เยอะจัง อีกอันนึงอีกเหรอ น่าจะอันนี้ละมั้ง เขาได้สักที กว่าจะเข้าได้ ประตูห้องโมเดลก็ล็อกอีก เราก็ไม่สามารถใช้ทริคนั้นได้เหมือนเดิมแล้ว กุญแจเหรอ กุญแจห้องโมเดลต้องมีอยู่ใน3ดอกนี้นี่แหละ ดอกดำดอกชมพูดอกม่วง ดอกไหนนะน่าจะดอกดำหรือเปล่า ลองใช้ดู อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ อุ้ยลืมไปกุญแจอยู่กับแม่ทำไงดีอะ เก็บขนมก่อน แอด อ้า อุ้ยแม่ เดี๋ยว นี่มันอะไรกันเนี่ยอุ้ยแม่เผลอไปเตะกระป๋องน้ำอัดลม ทำไมห้องสกปรกอย่างนี้เนี่ยโมเดล แหวสกปรกมากนี่ห้องนอนนะถ้ามดเนี่ยมันขึ้นมาจะทำยังไงแล้วหนูต้องนอนกับมดนอนกับมดนอนกับมดที่เป็นสัตว์ที่แบบกัดเราอ่ะลูกมันจะดีเหรอมันแล้วมันจะพาน้ำตาลมาที่บ้านเราอ่ะลูกแล้วอีกอย่างมันสกปรกมากๆแล้วเราจะนอนไม่สบายนะ โอ้โห มาเป็นชุดเลย แล้วนี่อะไรขนมของแม่ ที่แม่ซื้อมากินเองคนเดียว มาวางเกลื่อนกลาดห้องเลยเหรอลูก แล้วเปิดทั้งทีวีเปิดทั้งแอร์โอ้โหหนาวมาก แล้วดูโทรศัพท์อีกแล้วเปิดคอมอีกนะ เฮ้ย แม่ให้เวลา10 นาที เก็บห้อง ถ้าแม่เข้ามาอีก ยังไม่เก็บนะ โอ้ย ทำไมเนี่ย ฉันก็แบบดูสะอาดดีออก แบบเป็นแนวใหม่อ่ะ แม่ไม่เข้าใจเราบ้างเลย แอร์ก็ปิด เดี๋ยวรีโมทแอร์หายไปไหนนะ เปิดก่อนเดียวกว่า 1 2เสร็จละ ปิดเรียบร้อย แล้วก็ปิดทีวีละ ปิดยังไง รีโมท ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ปิดคอมด้วย อึ๊บ โอเค ปิดเรียบร้อย แค่นี้ ก็เก็บขยะ เรียบร้อย สะอาด โอเค สะอาดมาก โทรศัพท์ไปชาร์จ มาแล้วค่ะแม่ ไหน ทีหลังไม่ขี้เกียจแบบนี้อีกนะจ๊ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆชอบกันไหมเอ่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะจุ๊บมา